ยาริสจอด4คันเลยนะคนละสไตล์ด้วยอันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้เป็นซีดานนะครับเป็นซีดานพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับ
เชฟโคตรหล่อพี่ลองบอก
4ประตูนะครับมีแล้วเราลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนี่คันนี้ภายในสวยๆแบบนี้เลย
ชอบเกียร์เขานะตัวเนี้ย
วันนั้น ใช่ วันนั้นคือพี่ลองพาไป test แล้วคันนี้
เป็นไง
โอ้โหนิ่มมาก
ใช้ได้นะ
นิ่มมากครับผมชุดแต่งท่อคู่
สปอร์ต
S Sport
S Sport ใช่ไหม
นะครับยาริสเอทีฟถามว่าอยากได้5ประตูแต่ว่าอยากได้สีขาวเหมือนกันได้ไหมมีนี่ไงข้างๆกันเลย นะครับ ข้างๆกันเลยแม็กตัวเดียวกันเลยยางใหม่เหมือนกันเลยนะครับโปรเจคเตอร์แล้วเป็นตัวท็อปเป็นตัว G
อ๋อ
เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เติมเต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้องพีเอากุญแจแป๊บหนึ่ง
แกเป็น keyless ด้วยนะ
เป็น keyless 2ดอกครับ
เป็นปุ่มสตาร์ทใช่ไหม
ใช่เป็นปุ่มสตาร์ทครับผม น้ำมันเต็มถังดูดิ เห็นไหม ไม่ต้องขอนะคันนี้ไม่ต้องขอให้เลย นะครับ ข้างๆเราก็ยังมีโน้ตนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปมีกล้องรอบคันนะครับมีกล้องรอบคันเลย กล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังนะครับไมล์วิ่งอยู่แค่ 18,495 เท่านั้นเองครับผ่อนเบาๆเพียง 7,600 นะครับแล้วราคาคันนี้เราตั้งไม่ได้แพงตั้งไว้แค่ 455,000 นะครับคันนี้จัดจริงๆได้ 500,000 กว่าเลย